สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Bam Somnassa สุขลาภ รหัสนักศึกษา 6114442024 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ปี 3 ห้อง 2 หมายเลข 4 ทบทวนวรรณกรรม จะมาพูดเกี่ยวกับบทที่ 6 การบริหารงบประมาณแผ่นดิน ความหมายพัฒนาการและวิธีการศึกษา แนวความคิดหลักนะคะ ข้อ 1 การงบประมาณแผ่นดิน Budgeting เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำหนด การจัดสรร และการบริหารรายจ่ายในองค์กรของภาครัฐและเอกชนค่ะ 2 นะคะ การงบประมาณในภาครัฐ Public Budgeting ได้เกิดขึ้นพร้อมกับการมีรัฐบาล และได้มีการเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่การปกครองแบบประชาธิปไตย ระบบงบประมาณแรกที่ได้เกิดขึ้นคือระบบงบประมาณแบบแสดงรายการ Line Item Budgeting ระบบงบประมาณที่ได้รับการพัฒนาต่อมาคือระบบงบประมาณแบบแสดงผลงาน Performance Budgeting ระบบงบประมาณแบบแผนงาน Program Budgeting และระบบงบประมาณแบบฐานศูนย์ Zero Based Budgeting การพัฒนาของงบประมาณแผ่นดินทั้งหมดมีความสอดคล้องสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นอกจากนั้นการพัฒนาแนวความคิดเกี่ยวกับการงบประมาณแผ่นดิน มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการพัฒนาแนวคิดว่าด้วยความรับผิดชอบของภาครัฐในการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ซึ่งมาจากภาษีอากรที่ได้จัดเก็บจากประชาชน ข้อ 3 นะคะ การศึกษางบประมาณแผ่นดิน Public Budgeting สามารถศึกษาได้หลายแนวทางคือ 3.1 การศึกษาในเชิงบริหาร Administrative Approach เป็นการศึกษาระหว่างตัวแปรทางด้านการบริหารในกระบวนการงบประมาณ เช่น การจัดองค์กร การวางแผน การบริหารงานบุคคล การอำนวยการ การประสานงาน และการควบคุมประเมินผล เป็นต้น 3.2 นะคะ การศึกษาในเชิงเศรษฐศาสตร์ Economic Approach เป็นการศึกษากระบวนการงบประมาณโดยพิจารณาตัวแปรในทางเศรษฐศาสตร์ การคลังทั้งในระดับมหภาคและระดับจุลภาค 3.3 นะคะ การศึกษาในเชิงนโยบายสาธารณะ Public Policy Approach เป็นการพิจารณางบประมาณแผ่นดินในฐานะเป็นนโยบายสาธารณะอย่างหนึ่ง มาใช้ในการศึกษาได้หลายแนวทางอย่างกว้างขวางค่ะ